ในยุคที่เราเปิดโซเชียลมีเดียแล้วเห็นคลิปเกี่ยวกับการทำสมาธิเต็มไปหมด เชื่อเลยว่าคนจำนวนไม่น้อยกำลังมองหาคำตอบ ว่าทำไมเราทำแล้วมันยังฟุ้งอยู่ ทำไมใจยังไม่สงบ หรือทำไมเรารู้สึกว่าเรายังทำไม่สำเร็จ วันนี้มีคำตอบ จะชวนมาคุยแบบจริงจังและก็จริงใจ ไม่ใช่สูตรสำเร็จอะไร แต่อยากแชร์สิ่งที่เราเคยศึกษาเรียนรู้และก็เคยลงมือปฏิบัติมา ว่าทำสมาธิอย่างไรให้ได้ผลจริงๆกับใจของเรา เริ่มจากใจที่ไม่ต้องพยายาม หลายคนคิดว่าการทำสมาธิก็คือการบังคับให้ใจเราสงบ แต่จริงๆแล้วมันไม่ใช่เลย ใจเราเหมือนเด็กซุกซนตัวหนึ่ง ยิ่งเราไปไล่ให้มันอยู่นิ่งๆ มันก็ยิ่งดื้อ สิ่งแรกที่ต้องทำก็คือ ต้องยอมรับความฟุ้งซ่านว่ามันมีอยู่ และก็ไม่เป็นไรเลยที่มันจะโผล่ขึ้นมา พอเราไม่ไล่ไม่รั้ง ใจเราก็เริ่มอ่อนลง ทีละนิด ทีละนิด ลมหายใจไม่ใช่แค่เครื่องมือ แต่เขาคือเพื่อน คนมักจะบอกให้ดูลมหายใจเข้าออกนะ แต่เปลี่ยนวิธีจากแค่ดูให้เป็นการอยู่กับมันจริงๆ คือการรักลมหายใจ เหมือนเรากำลังนั่งอยู่กับเพื่อนสนิทที่สุดคนหนึ่ง ไม่ต้องพยายามนับ ไม่ต้องคิดว่าเราทำถูกหรือทำผิด แค่หายใจ แล้วรู้ว่าเราหายใจอยู่ อยู่กับมันอย่างอ่อนโยน อย่างสงบ เมื่อความคิดแทรกเข้ามา แค่รู้ แล้วก็กลับมา มันคือธรรมดาที่ใจเราจะคิดเรื่องงาน เรื่องของเมื่อวาน หรือแม้แต่เรื่องอาหารมื้อเที่ยง อย่าไปต่อว่าตัวเอง แต่ให้ทำเหมือนเรากำลังดูเมฆที่ลอยผ่าน เห็นมัน แล้วก็กลับมาอยู่กับลมหายใจของเราใหม่ นี่แหละคือการฝึกที่แท้จริง จากการนั่งสู่การมีสติทั้งวัน สมาธิไม่ใช่แค่ตอนที่นั่งหลับตา แต่มันคือการรู้ทันตัวเองในทุกช่วงเวลาของชีวิต ขณะที่เราเดิน ขณะที่เราพูด ขณะที่เราฟัง และขณะที่เราหายใจ คนที่เริ่มเห็นว่าชีวิตทั้งวันคือการฝึกสมาธิ ก็จะเริ่มตื่นรู้อย่างแท้จริง